ค่ะก็ยังอยู่ในเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกไปว่า กิจกรรมดีๆที่หลายๆภาคส่วนเขานำเสนอมาให้หรือว่าจัดกิจกรรมขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่จะเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยสำคัญนอกจากเราเราแล้วที่จะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพและพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ควรที่จะให้ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพค่ะวันนี้ในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะโดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลาค่ะเขาได้จัดกิจกรรมนะคะพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณค่ะโดยวันนี้นะคะที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลาค่ะคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกจัดโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆริปรินายกฉลองครบรอบพระชนมายุแปด รอบค่ะโดยมีนายแพทย์วิเศษสิรินธรโสพลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลาเป็นประธานรวมด้วยพระเทพวชิรนายกเจ้าคณะจังหวัดยะลาประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยดรปริยนุชชัยกองเกียรติผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลาภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและพระสงฆ์จำนวนเจ็ดสิบรูปเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะซึ่งสถาบันพระบรมราชชนกได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดโครงการดังกล่าวขึ้นนะคะโดยให้อาจารย์และบุคลากรค่ะนำองค์ความรู้ให้บริการวิชาการแก่พระภิกษุแล้วก็สนับสนุนค่ะให้นักศึกษาในสังกัดนะคะซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาเฉพาะทางวิทยาศาสตร์สุขภาพร่วมเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในการเป็นผู้ให้ความรู้ทางสุขภาพถ่ายทอดให้กับพระภิกษุให้ภิกษุนะคะที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ได้มีองค์ความรู้และก็ทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพและก็ป้องกันโรครวมถึงมีความรู้และทักษะในการบริบาลพระภิกษุไข้ต่อไปนอกจากนี้กิจกรรมครั้งนี้ก็ยังเป็นการพัฒนาสมรรถนะของนักศึกษาอีกด้วยค่ะ